โอเคขอกล่าวสวัสดีทุกคนนะผมวันนี้เราอยู่กันใน IdentityV ทุกคนวันนี้ <coughs> Identity Season เนาะ ตอนนี้ Season17 แล้วทุกคนตอนนี้ก็ผมก็ต้องต่อมา100ลูกเนาะ ซึ่งโอ้โหแจกของเยอะมากรับไปให้หมดเลย แล้วก็ตอนนี้ Season17 แล้วตอนนี้ผมรีไปเท่าไหร่ เสือ ตอนนี้เซอร์ผมตกมันหมาเดี๋ยวผมค่อยไปไต่เพิ่มแล้วกัน โอเค เดี๋ยวรับของก่อน มี skin เอมม่ามาแล้วทุกคนเป็น skin ตัวนกประหลาดเนาะ skin ทองกับเครื่องประดับทอง แล้วก็มีทาง ร้านคาสเปกตัมมีอะไรเพิ่มมาไหมไม่แน่ใจ แล้วก็เดี๋ยวเข้าตอนนี้ เข้าสู่ Season17 เนาะ <coughs> ตอนนี้ก็มี skin เป็น skin โจ๊กเกอร์เติมต่อ season นี้
ปึ๊บปึ๊บ300ทุกคน อู้ได้20ด้วยทุกคนลูกเต่า20นั่นได้20เลยสวยงาม โอเคทุกคนตอนนี้เรามีลูกแก้วสีเหลืองอยู่1ลูก เดี๋ยวเราเปิดดีกว่า ปึ๊บอ่ะอันนี้คือเราเปิดลูกแก้วแรงก่อนลูกแก้วแรงลูกแก้วแรง ลูกแก้วแรงที่สั้นใหม่ก็ยังเกลือๆอยู่ทุกคน ผมไม่ควรจะเข้าสู่ช่วงเปิดลูกแก้วสีฟ้าทุกคนเราอยากได้ยิงขอฝนทุกคน ไม่ก็กาลาเทีย
ซึ่งตอนนี้ skin ทองครับผม skin ทองเป็นปีศาจราตรีของกาลาเทียนะ skin ม่วงเป็นทางของเจ้าชายกับหญิงขอฝนนะผม โอเคเราสุ่ม10ลูก ปึ๊บ ด้วย skin หวาดกลัว เกลืออยู่อะรู้สึกเกลือ มีความเกลือ ได้หวาดกลัวอยู่แล้ว ฮึบ โอเคทุกคนก็ประมาณนี้ก็เกลือทุกคนสรุปคือเกลือนะ ตอนนี้เปิดไปแล้ว ตอนนี้เปิดไปแล้ว28ลูกนะ
ไม่ต้องได้
เดี๋ยวเราสุ่มลูกแก้วสีเหลืองก่อนทุกคนนั่งมาแก้เกลือทุกคนแก้เกลือ ไม่มันก็มันแจกหนึ่งลูกใช่ไหมก็สุ่มหนึ่งลูกเมื่อกี้สุ่มหนึ่งลูกก่อนหมายถึงเมื่อกี้มาสุ่มอีก โอ้ย ก็ตอนนี้ก็คือสรุปคือคลิปนี้ก็คือเกลือทุกคนแต่ผมว่าก็เดี๋ยวก็ได้ทีหลังอ่ะเดี๋ยวผมก็สุ่มไปการันตีอ่ะเดี๋ยวก็ได้ทุกคน สำหรับคลิปนี้เสร็จทุกคนบ๊ายบายทุกคนบ๊ายบาย